สวัสดีครับ วันนี้เราก็จะมาเอ่อสอนไม่ใช่สอนสิครับ บอกวิธีการโหลดนะครับ มันมันจะเชิงวิธีดีไหมอะคือมันบอกเลยอะไม่ไม่มีขั้นตอนเลยเลย ไม่มีสาระเลยครับ ไม่มีขั้นตอนเลย อย่างแรกครับพิมพ์คำว่า Godzilla ครับ แล้วก็นี่ครับ Godzilla Battle Land นะครับ ผมก็เคยเล่นไปแล้วนะซึ่งมันเป็นเกมแบบแนวตั้งนะครับ ซึ่งก็เล่นง่าย แถมผมได้ตัว regen มาด้วยนะครับ คือคิริวนะครับ ใครคิดสภาพคิริวไม่ออกก็เมกากอซิล่าร่างสามอะครับ เดี๋ยวผมเล่นให้ดูเลยเดี๋ยวโชว์ให้ดูเลย โชว์ให้ดูเลย ช่อง เอฟ ซี Dream จะได้ไม่ต้องแบบ โอเค มันคือเกมก็เกม รอบนี้โชว์ให้ดูเลย แต่ เอ อาร์ บี เอส นี่ผมขอไม่ได้โชว์ให้ดูนะ เพราะ เอ อาร์ บี เอส มาเป็นเกมแนวนอนไงแล้วผมถ่ายแบบแนวตั้ง นี่ครับ อัปเดต อีเวนต์ Godzilla Earth มา คือถ้าใครเข้าตอน ถ้าใครโหลดเกมมาแล้วเข้าตอนนี้เนี่ย คนนั้นก็จะได้รับการ์ด ไม่ใช่การ์ดสิ บัตรตามหา monster ฟรีนะครับ เป็นบัตรตามหา monster rainbow ด้วยนะ คือผมสุ่มได้คิริวไง มันมี regen หลายตัวด้วย ผมสุ่มได้คิริวแค่ตัวเดียว นี่ เดี๋ยวดูนะ ไม่ใช่ว่ามันบอกว่ามันไม่ใช่เกมอีกนะ อย่าไปเชื่อผมอีกนะ ไม่ใช่ว่ามันบอกว่าไม่ใช่เกมอีกนะ เกมนี้บั๊กบ่อยนะครับ แต่ว่าเมื่อก่อนมันเป็นอีเวนต์กีกันไง นี่เมืองผม แล้วจอทีวีกลายเป็นอะไร นี่ผมฉาย Godzilla Red Again อยู่ อยู่ นี่ครับอีเวนต์ กดไปที่รูปการ์ดทอง นี่ผมเล่นให้ดูเลย ผมเล่นให้ดูเลย ช่อง เอฟ ซี Dream จะได้แบบ โอเค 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 ก็ได้ ก็ได้ เกมก็เกม มันจะได้ไม่คิดเป็นแอปหรืออย่างอื่น นั่นเองนะครับ ซึ่งก็มีหลายอีเวนต์อยู่แหละ ซึ่งมันก็มีอีเวนต์ Planet of Monster อยู่นะครับ มาเดี๋ยวผมเล่น Rank Battle ให้ดูเลย ช่อง เอฟ ซี ดี จะได้แบบ โอเค เกมก็เกมก็ได้ <laughs> ตอนนี้มันเป็นเกม แต่อันเมื่อกี้มันไม่ใช่เกม ไม่ เอ อาร์ บี เอส ก็คือเกม แต่มันเป็นแนวนอน ผมก็เลยถ่ายไม่ได้ตอนนั้น เพราะว่าผมถ่ายแบบแนวตั้งไปแล้ว ถ้าผมเล่นเกมแบบนั้น เกมมันก็จะแบบดูไม่รู้เรื่อง กล้องมันก็จะหันไปแนวตั้ง ทำให้ดูไม่รู้เรื่องนะครับ มันไม่ได้หันไปแนวนอนเนี่ย มันไม่ได้แบบแนวนอน Rank Battle เดี๋ยวผมจะ battle ให้ดูเลย แล้วผมก็จะโชว์คิริวให้ดูด้วย อ่ะ ตัวอะไรไม่รู้ ไม่โชว์ ไม่โชว์หน้าตา อ๋อ เมกากอซิล่า เวอร์ชันสองใช่ไหม แต่จะไม่ผิด ชื่ออะไรเนี่ย เจมส์ เจมส์ ส่วนผมชื่อ King of Monster ใช่ผมเล่นมานานแล้ว แล้วผมก็เคยเล่นแล้ว อ่ะคิริวมาพอดี ปล่อยคิริวไปเลย คิริวปล่อยกลางนี้เลยนะ ไปเลยคิริว ไปแล้วคิริว ปล่อยมันคิริว ไม่ใช่ต่อยสิ ยิงมันคิริว ปล่อยเล่น ปล่อยลำแสงเล่น ปล่อยลำแสงเล่นเลย เล่นง่ายนะครับเกมนี้ แต่ถ้าเจอคนโหดก็เล่นยาก อ่าตายเรียบร้อยฝั่งนู้น กูดแบทเทิลเฉย มาครับ โอเค แค่นี้แหละครับ ก็ผมก็จะรีบรับของด้วยนะครับ ไม่รู้นะครับว่าผมนั้นจะได้อะไร ได้เงิน ห้าร้อย เงินมันก็ไม่ค่อยสำคัญเลยหรอกครับ แต่เพชรสำคัญสุด โอเคครับ บาย